บ้านของคุณแม่สมปอง พี่ปุ๊กนะคะ คุณประดิษฐ์นะคะ เรียนเชิญในค่ำวันนี้มีโอกาสได้มาฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันมื้อค่ำนี้ มารับประทานอาหารร่วมกันที่บ้าน คุณแม่สมปองนี้ด้วยกันนะคะรวมทั้งมามีโอกาสมาร่วมฉลองวันคริสต์มาสร่วมกันในค่ำคืนนี้ด้วย ก็สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะคะ ที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็เริ่มต้นจากการลงทะเบียนก่อนนะคะ ลงทะเบียนก็จะมีบัตรอยู่2ใบ
ฝรั่ง มีน้ำจิ้ม
ก็บัตรลุ้นรางวัลแล้วก็บัตรรับของขวัญในช่วงท้ายรายการนะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่นะคะ ก็จะได้ มีของรางวัลกลับบ้านกันทุกคนนะคะ ดีสักครู่เราก็จะทานอาหารด้วยกันเนาะเพราะว่ามันก็จะ6 โมงเย็นละ ได้ค่ะพี่บาสเชิญค่ะ
ไส้กรอกทอด ยำหมูยอ
เชิญ
ไก่ทอด
ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่วันนี้มา
ผัดหมี่เกี๊ยว
เฉลิมฉลอง คริสต์มาสค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านสสสุชาติชมกลิ่น
ข้าวต้ม
ที่ท่านก็เป็น เพื่อน ต้องไปพูดว่าเป็นเพื่อนไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกล้าเพราะว่าท่านใหญ่กว่าพี่ปุ๊กเยอะนะ แต่ก่อนก็เป็นเพื่อนกันกับคุณปุ๊กอัชราพันธ์
เอาไว้ให้ดิวกับพี่พลอย
ซึ่งท่านก็ ส่งความสุขมาให้พวกเราด้วย
ลุงโต้งบอกให้ไปให้ไก่
กินไปเลยลูกไม่เป็นไร
แล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยฉลองคริสต์มาสอย่างมีความสุขนะคะ
เห็ดอยู่ข้างล่างค่ะลุงโต้ง
ก็ดีใจเลยที่
ข้าวต้มอะไรจ๊ะ
มีโอกาสพิเศษปีละครั้ง
หมูสับเห็ดหอมค่ะ
มาเฉลิมฉลองคริสต์มาสตอนนี้เริ่ม
โอเค
ถือได้ไหมลูก
หิวแล้วนะ
ถือได้ไหม
อย่างนั้นร้องเพลงเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ
ช้อนอยู่แถบนู้นค่ะ
อ่า
ค่ะ ขอ
อันนี้เครื่องปรุง
ร้องเพลง ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสเลยนะคะขอคนเสียงเพราะๆ ขอเตือนนะคะเห็นใส่เสื้อคลุยมาเลย ค่ะขอ
พี่เล็ก
มาเลยร้องเพลงหน่อยลูก มาเลยค่ะร้องเพลงหน่อย
เอาไก่กับยำแล้วก็ลูกชิ้น
ค่ะ มา
เดี๋ยวรวมไปให้สองคนเลย
ใครที่ร้องเพลงขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส ค่ะ มาขึ้นเลย
ค่ะ
ชิปเพนอย่าเพิ่งแจกนะแดน ชิปเพนอย่าเพิ่งแจกเลยเพราะว่าเดี๋ยวกินด้วยถือด้วยแต่นั่งทับได้นะแจกก็ได้แจกดีนะ อย่าเพิ่งแจกเลย
สุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสันวันปีใหม่